เกาลักกินไม่ได้นะคะ นี่ เกาลักกินไม่ได้ มันจะคล้ายๆเงาะนี่ ถ้าเกาลักกินได้มันจะหนา หนามมันเนาะ นี่ไง เกาลักนี่ เกาลักกินไม่ได้นะคะ ให้รู้ว่ามันจิบๆ กันนะ โอ้ย แดดส่อง ดูดิ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวก็ทำการเก็บนะคะ อันนี้ก็เอาลงห้องใต้ดินนะคะ นม ไอเนี้ย กะทิ แล้วก็อันนี้ก็จะแบ่งทีละนิดทีละนิด แค่พอกิน ลงห้องใต้ดิน ขนมปังก็เอาไปแช่เนาะ เดี๋ยวยายขอทำก่อนนะ เที่ยงกว่าแล้วดู ยังไม่ได้อะไรเลย แฟนยายกินข้าวเสร็จแล้วไปนอนแล้ว แกกินขนมปังกับไอ้นี้เสร็จของแกแล้วเนาะ ยายก็จะกินของที่เหลือเมื่อวานนั่นแหละ เมื่อวานเอาออก วันนี้เต็มอีกแล้ว เอากระต่ายออกไป หมูบดมาเข้า ตรงที่เอาแกะออกก็เอาขนมปังไปแช่ <laughs> เต็ม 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 จะให้ดูอะไรเพื่อนๆ เมื่อวานมาเอาฟักทองให้หลาน นี่ โอ้ย เพื่อนๆ เลย ดู ดู เมื่อวานยายไม่แน่ใจ ยายเห็นอันตัวไหนเนี่ย ตัวนี้นี่ ดู โอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย ยายว่าเอา เดี๋ยวไปหาไปเก็บมาไว้อีก เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะไปเก็บ นี่ อันเขียวๆ เมื่อกี้ยายยังเห็นอยู่ อยู่ตรงไหนวะ อันเขียวๆ มันก็ยังงอกเลย อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นรากๆ อยู่ นึกว่าอันเขียว อุ้ย มันงอกเยอะมากเลยนี่ อันนี้มันงอกอยู่แล้วแหละ มันแก่ ดูดิ อุ้ย สวยมากเลยอะ ไม่รู้ ไม่อยู่ มันจะเป็นยังไงล่ะ ปีที่แล้วมันก็สูงสูงสูงแล้วแหละ เราก็ตัดออกมันก็ขึ้นใหม่เนาะ นี่ดู เนี่ย ยังเขียวอยู่เลยเฮีย มันจะไม่เหลืองเหมือนตัวนี้ เห็นไหม สีแตกต่างกันมากเลยนี่ นึกว่าอ่อน นี่ ดูสิ เนาะ ดูดิ นึกว่ามันอ่อน <laughs> เออ เนาะ อันที่สูงสูงมาไว้ในนี่เนาะ นี่ ขึ้น ให้มันอยู่ในนี้ มา ยายขอกินข้าวก่อน ต้มจืด อันนี้ก็ยายอุ่นรวมกันไปเลย กินไม่หมดหรอก ข้าวมันเหลืออยู่เนาะ ก็อุ่นรวมกันกับผัดขิง เอาข้าวมาอุ่นให้หมดเลย กลัวมันบูดเนาะ ไป ยายขอกินข้าวก่อน แล้วค่อยไปเก็บฟักแม้ว ข้าวเสร็จแล้วว่าจะไปเก็บไอ้นั่น มองมาเห็นไอ้นี่แห้ง เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ถุงไว้ก่อน ทำไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บลูกแพร นี่ เมื่อวานต้องเก็บไอ้ตัวนี้ แต่ว่าเมื่อวานมัวแต่มีแขก เก็บไปพร้อมกันเลย ไม่ต้องให้มันแห้งมาก อร่อยอร่อยเพื่อนๆ ไม่ต้องแห้งมากนะ แต่ว่ามันเก็บได้ไม่นาน ไม่แห้งมาก แบบมันแบบมันนุ่มอ่ะ ยายขอเก็บก่อนเนาะ มีคนถามยายว่าแอปเปิลตากแห้งเอาไปทำอะไรกิน กินยังไง ก็เหมือนกล้วยตากแห้ง เหมือนผลอะไรตากแห้งทั่วไปนั่นแหละเพื่อนๆเนี่ย ก็กินอย่างนี้แหละ กินเล่นๆอย่างนี้แหละ เนาะ ก็กินเหมือนแอปเปิลนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้คือการถนอมอาหารไงเพื่อนๆ ถนอมอาหารไว้กินนาน เนาะ ถ้าเอาไปแช่น้ำมันก็จะออกมายังไงอะ ฟูๆหน่อยเนาะ แต่ว่ากินอย่างนี้แหละ ซื้อเขาแพงเนาะเพื่อนๆ อันนี้ดีเนาะ แป๊บเดียวก็แห้ง น่าเสียดายตอนมะเขือเทศ แดดไม่มีให้ตาก จะตากในบ้านก็ไม่ได้เผาไฟ ถ้าทำในเตาอบมีคนบอกให้ซื้อยายผลไม้เยอะให้ยายซื้อไอ้เตาอบ โอ้ยเพื่อนๆ อบที 3-4 ชั่วโมง เปลืองค่าไฟ แล้วยายก็ไม่ขยันรอป่านนั้นเนาะ <laughs> อันนี้ที่ยายเอาไว้ในตะกร้าแบบนี้ เหลือๆแฟนยายเอามาหั่น เอาไว้ทำน้ำปั่นตอนเย็น เผลอๆบางทีเอามะระใส่ไปด้วย <laughs> แฟนยายนะ เห็นอะไรอยู่ในตะกร้าดิ มีเปล่าไม่มีหรอก อันนี้มีแอปเปิลบีทรูทลูกแพรเนาะ ไปได้ยายก็หั่นก่อน เนี่ยนะคะ ได้2ถาด ไป โอ้ย จะออกไปข้างนอกก็อยากกินขนม ขอกินขนมก่อน <laughs> ไปไปมามาก็เย็นแล้ว พี่หมื่นชัยให้ไปดูตู้จดหมายหน่อย มีจดหมายมาหรือเปล่า เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปข้างนอก เผื่อจดหมายมาไอ้เขาเรียกอะไรนะ ใบหมอที่ว่าจ่ายค่าที่หมอเขามาตรวจแกะนะ ยังไม่มา เผื่อมันมา เผื่อมันมาพรุ่งนี้จะได้ไปโอนเลยไง พรุ่งนี้จะไปข้างนอกอีก มีแต่โฆษณา เบอร์ชัว ไม่มีจดหมาย หรือว่ามี ไม่มี แทนทาราแทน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  นี่ เก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดเลย นี่ เดี๋ยวค่อยเก็บข้างบน โอ้ย ไอ้นี่ยายก็ดูดิเพื่อนๆ โอ้ย ดูนี่ โอ้ เดี๋ยวไปเปิดไก่ก่อน ให้ไก่ออกมาข้างนอกนิดนึง เจ้าของอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเก็บไปให้ไก่ด้วย ไก่ต้องเก็บแบบนี้ไปให้เขา เขาจะได้จิกได้ โอ้ย เพื่อนๆ ดูดิ มันน่าเสียดายเนาะ โอ้ย นี่ เสียดาย เสียดาย เต็มไปหมดเลย เหลือเยอะมากเลยเพื่อนๆ นะ ข้างบน ทั้งลูกแพร ทั้งไอ้ฟักแม้ว เพื่อนๆ เอ้ย ยายเดินมาจากตรงนู้นเนี่ย มาออกตรงนี้ มาออกตรงนี้ ไปนี่ ไปนี่ ไปหาเก็บเห็ด เดี๋ยวคลิปเก็บเห็ดมีอีกคลิปหนึ่งเด้อ แล้วยายก็เลยเดินออกมาจากตรงนี้ นี่นู่นบ้านยายตรงนู้น เดี๋ยวจะพา FC มาดูนะ หัวน้ำตาลหน่อย นี่ เห็นไหม หัวน้ำตาล ไอ้นี่เกาลักกินไม่ได้นะคะ นี่ เกาลักกินไม่ได้ มันจะคล้ายๆ เงาะนี่ ถ้าเกาลักกินได้มันจะหนา หนามมันเนาะ อยู่ตรงไหนล่ะหัวน้ำตาล เราจะพามาดูหัวน้ำตาลหน่อย เนี่ยทุกทียายก็จะเดินกับเพื่อนยายมาแถวๆ นี้เนี่ย แต่ปีนี้มันมืดไว 6 โมงก็มืดแล้ว ก็เลยไม่ได้เดิน นี่ไง เกาลักนี่ เกาลักกินไม่ได้นะคะ นี่กองนี้แค่จิบจิบนะคะ กองนี้ แค่จิบจิบ แค่จิบจิบ แค่จิบจิบนะคะ นี่ นี่ก็ถอนหมดแล้วนี่ นู่นไปถึงนู่น หัวใหญ่มาก นี่นะคะ เมืองนอกเขาใช้อันนี้ทำน้ำตาล ไม่มีอ้อยแบบบ้านเรานะคะ เดี๋ยวยายจะพามาดูใกล้ๆ เลย ว่าหัวมันใหญ่ขนาดไหน นี่ ดูเอานะคะ นี่ หัวหนึ่ง เอ้ย กิโลกว่า นี่นะ แล้วเขาก็ไปทำน้ำตาล กินดิบไม่ได้นะคะ คล้ายๆ หัวไอ้นั่นเลย มันแก้วเลยเนาะ เพื่อนๆ จิบจิบอะไรล่ะ เดี๋ยวต้องถ่ายให้ดูกับยายแล้วถึงจะรู้ว่ามันสูงขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูกับเรา ให้ดูกับเรา ให้รู้ว่ามันจิบจิบแค่ไหน โอ้ย แดดส่อง ดูดิ <laughs> นี่ตรงนี้แดดไม่ส่อง แทนแทนแทน นี่เพื่อนๆ ดูเอา หัวน้ำตาล ไป กลับแล้วเพื่อนๆ <laughs> กลับแล้ว มาเก็บลูกไอ้นั่น นายายจะเดินลัดไปตรงนี้เลย เพราะว่าเขายังไม่ได้ปลูก เดินลัดไปได้ โอ้โห สูงลิบลิ่ว โอ้ ไม่ได้ถ่ายรูปหัวมันเลย ไป เดินกลับบ้าน เขายังไม่ปลูก เดินลัดได้ ถ้าเขาปลูกแล้ว ไม่เดินลัดนะคะ อากาศดีมากเลยเพื่อนๆ แดดส่อง แต่ถ้าอีกสักชั่วโมงหนึ่งหนาว ดีอะไรดูเสื้อ <laughs> ดีอะไรดูเสื้อ โอ้ย เปิดไก่ทิ้งไว้ ไก่ยายไปทางไหนแล้วเนาะ มาเด้อ กลับบ้านเด้อ มาเด้อ มาไกลแท้ อีอะไรเนี่ย อะไร หนู หนูเหรอ ลากวอลนัทมาเหรอ แกะกินไม่ได้หรือว่าไงนี่ ไม่น่าล่ะว่าวอลนัทหายไปไหน นี่ <laughs> นึกว่าขี้กระต่าย ขี้กระต่ายอะไรใหญ่แท้ วอลนัท <laughs> ดูเห็ดนี่ใหญ่แล้ว โอ้ย เหม็น พอมันแก่แล้วจะเหม็นเหม็น ดูดิ วันก่อนยังเล็กๆ อยู่เลย โอ้ย เพื่อนๆ 5 โมง 10 นาที ดู เก็บได้แค่นี้ ข้างบ้านโทรเรียก โทรว่าเอาต้นดอกไม้ไหม เข้าไปในเมือง แฟนยายก็เลยเรียก มัวแต่ไปคุยกับข้างบ้าน ว่าเอา ผลสุดท้ายก็ไปเอาน้ำ ว่าจะเอามาให้ไก่ ไปเจอเห็ด ได้เดินไปเอาเห็ด 5 โมงครึ่งละ ได้เดินไปดูเห็ดฝั่งนู้น ถ่ายคลิปอีกอันหนึ่งให้ดู นี่ อันนี้เก็บแอปเปิล เก็บตัวนี้ไป เดี๋ยวจะมีคนว่าอีก ดีๆ ของดีๆ ไม่เก็บ <laughs> ไม่กิน เก็บแต่ของร่วงกิน เนาะ เคยมีคนว่ายาย ก็คืออันร่วงนี่แหละมันจะอร่อย อันที่มันอยู่บนต้นมันยังไม่สุก เข้าใจไหมเพื่อนๆ เออ เขาก็ไม่รู้เนาะ มีคนชอบว่า อันที่ร่วงเราก็ไปตัดออก นี่มันสุกแล้ว สีมันต่างกันมากไหม ยายให้ดูก่อน ยายดูนี่ เห็นไหม อันนี้มันยังไม่สุกนี่ เห็นไหม นี่ อันสุกเนี่ยดูสิ มันเหลืองฉ่ำสวยไหมล่ะ เนาะ คนเขาไม่รู้เขาว่า ของมีเยอะแยะเก็บอันร่วงกิน ไม่รู้อะไรซะแล้วเนาะ อันร่วงๆอย่างนี้แหละ มันฉ่ำๆ มันนิ่ม อันอยู่บนต้นมันแข็ง เออ ไป เดี๋ยวยายจะไปเก็บข้างรั้วเนี่ย ฟักแม้วอยู่ในต้นก็มีอยู่แล้ว เอาแค่นี้แหละ ไปเก็บอีกข้างรั้วแล้วก็เอาไก่เข้าบ้าน ก็เข้าบ้านแล้ววันเนี้ย หมดเวลา ดูดิ 5 โมง ยังไม่ถึง 20 ด้วยซ้ำเนาะ ตะวันจะตกดินแล้ว นี่มันหนาวไปหมดแล้วเห็นไหม นี่อันนี้อันเก่ามันยังไม่เหี่ยวเลยนี่ ต้นเก่ามันนี่ ส่วนอันนี้ยายปลูก เอาแต่เมล็ดปลูกนี่ โอ้ย โอ้ย นี่มันยังขึ้นมาใหม่นี่ เอาอะไรมาปิดไว้ไหม เผื่อมันรอด ไม่รอดหรอกเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ นี่ไง จะมาเก็บเอา นี่ตรงนั้นอีก อันนี้ก็ลูกใหญ่อยู่เนาะนี่ ดูดิ ติดกันเลย เก็บตรงนี้อันหนึ่งเนี่ยดู ข้อติดกันเลยเนี่ย อันนี้เละๆ เก็บไป เผื่ออันไหนที่มันแก่มันขึ้นก็กินอันที่มันไม่แก่ นี่ดูดิ เยอะแยะเลย โอ้ ไม่ไหวแล้ว เปิดไม่ได้แล้ว ไม่รู้จักกลัวเลยดู โอ้โห เรียกไม่ได้ยินด้วยเนาะ มาสักไกลมากเลย ไม่ได้ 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 โอ้ย ไม่รู้จักกลัว ไม่รู้จักอะไรเลยดู ไปเข้าบ้าน ไป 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 วิ่ง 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 ไม่วิ่งโดนตีนะนี่ ไปเร็ว เร็ว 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 ใครช้าโดนตี ใครช้าโดนตี ไป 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 ไปตรงไปเลย ตรงไปเลย เข้าบ้าน มืดแล้ว เออ มืดแล้ว เข้าบ้าน โอ้โห ไปสักไกลเลย ไปสักไกลเลย ไม่กลัว เรียกก็ไม่ได้ยินอีกต่างหากนะ ทำเป็นหูอื้อ แหม ตกใจหมด ทำเป็นหูอื้อ เรียกตั้งนาน เงียบเลย เข้าบ้าน โอ้ พรุ่งนี้ค่อยเก็บไข่ วันนี้ไม่เก็บ วันนี้ได้หกฟอง